นี่ เนื้อ เรียบร้อย อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมน้องโทษทีว่า Yeah come on baby MVP นะคนดูนะโคตรตรึงโคตรจัดโคตรอันตรายอ่ะพี่ มาแล้วชนะหนึ่งรอบนะคนดูนะ ไปปรับภาพเกมก่อนแป๊บนึงโยซาสวัสดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนวต่อสู้ผจญภัยนะครับ เปิดเล่นในส่วนของ iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC ด้วยนะ นี่เป็นเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อลิงก์โหลดเกมนี่อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปนะคนดูนะ มาเราจะมาเล่นไต่ rank แบบ no ตรึงหน่อยละกันวันนี้นะฮะคนดูไป let's go RPC the boyfriend let's go วันนี้จะมาไต่ rank นะคนดูตึงๆนะฮะน้องๆนะ เย่อาโหโดนแบนก่อนเลยอย่างแรกแบนตัวอะไรเราเนาะทีนี้ ดูก่อนนะตัวอะไรตึงๆ ผมว่าผมจะเล่นเจ้าตัว ลูฟี่ Snake Man แล้วกันนะคนดูนะเอาไหม Snake Man ไหมหรือว่าจะเล่นเอ้ยแต่อันนี้โหดขึ้นอยู่นะคนดู เอาตัวนี้ดีกว่าฟูจิโทระนะฮะไป let's go เอ้ย let me see you boyfriend โอ้เอานามิมาด้วยโหรตรึงเกิน มาดิครับ ไปเว้ย นี่มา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 สวย นี่ skill ไปเลยครับ ว้า มันต่อยมึนตึบ นี่เนี่ยครับเอาดิ ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ โดน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้มันขี่เมฆได้แล้วเหรอวะคนดู ฮะ โอ้โหโดนรัวๆเลยดิอย่างงี้ บิ๊กมัมโคตรโหดอะคนดูแม่ลูกตีกัน นี่ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ลงไปก่อนคนดูเดี๋ยวแตก อะไรเหรอสวยครับ นี่นี่ นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย ตาย <laughs> เอาดิเอาดิ Let me see you boyfriend ปั๊บ นี่อุ้ย นี่เลยครับเอาไปกิน สวย มาดิ นี่ดิจับเวียง โดนบอกเลย สวย ปรัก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  เอาเว้ยเอาเว้ย สวยครับ เป้งเป้งสวย เป้ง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  สวยเก็บสองอะ <laughs> โคตรเรียมโคตรเรียม อุ้ย ว่าจะพุ่งเข้าไป skill ซะหน่อยนะเรียบร้อยแล้วคนดูตายแล้ว อีกก็โหดเกิน มาดิมาดิ นี่อุ้ย สวยครับ สวย บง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 อุ้ย นี่เอาดิ เฮ้ย โอ้แม่ง skill รัวๆนะคนดู เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับเรียบร้อย เอาดิเอาดิ สวย
虫けらの顔
โคโวชัยใน
覚えちゃいない。
บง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  ว้าแต่เฮ ได้รับเป็นชุดเลย โอ้โหโอ้โห โหดจะจัดโหดจะจัดเลยครับพี่ สวย สวย สวยครับ แฟง แฟงโอ้ย skill วืดนะเมื่อกี้นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่เอาก่อนเลยดิ อุ้ยกำลังจะ skill เลือดมันเหลือนิดเดียวคนดู ถ้า skill ได้ก็คือจบนะฮะ
ここがお前の墓場となる。潮目が変わったよ。
นี่ เนื้อ เรียบร้อย อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมน้องโทษทีว่า Yeah come on baby MVP นะคนดูนะโคตรตรึงโคตรจัดโคตรอันตรายอ่ะพี่ มาแล้วชนะหนึ่งรอบนะคนดูนะ ไปปรับภาพเกมก่อนแป๊บนึงกดต่อดีครับคนดูลุยฮะ Yeah come on boy แต่เกมมันดูเล็กๆยังไงไม่รู้นะ เกมพี่กระเล็กโคตร ไป let's go นี่เนี่ยครับสวยอุ้ย อุ้ย พี่ก็เกินไปเปล่านี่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยโอ้ยโอ้โหไม่สวยแล้วอย่างนี้ โอ้โหโดนเหลาโดนเหลาไอ้นี่มันใส่ DPS แน่นอนเลยนะนี่มันเอาแต่ตัว DPS มาเลยนะนี่ ปั๊บ ยิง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 สวย จับเวียง สวยครับตบแป้งแป้งแป้ง กำปั้น แบงแบง อุ้ย อ้ออ้ออ้อ อ้อ กูจะล่วง สวย <laughs> มันจะบิงมันรวบเรานี่หว่าคนดู แม่งเจอคีซารุว่ะ เอาเดี๋ยวดิ
休
ก็โมชินเน่ โปโปโป โอ้ย ฮะยังโดนอีกเหรอวะ โอ้
八咫の鏡。
อุ้ยไม่โดนนี่ไงวะ โอ้โหไม่ได้เห็นคิซารุนานแล้วนะคนดูนะ skill ไปก่อนผ่าดาบเลยหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เดี๋ยวคนดู นี่
休といいよ。
สวย สวย นั่นแหละ ใช่เธออยู่โอ้ยโหแม่งสติป จังหวะพอดีเป๊ะ
死ぬよ。
อ้ว ตึงเว้ยตึงเว้ยไอ้นี่ เอาเรื่องเอาเรื่องเรื่อง นี่นี่ สวย โดน โคโวใช่นาย เอาเด้เอาเด้เอาเด้ มาดิมาดิ ปิ้ว
遅いね。勝負は天の村雲。
ถ้าเราไม่ตายถ้าเราตื่นขึ้นมานะมีโอกาสได้สวนอยู่
休
โอ้โหตายเลยเหรอเวอร์จัด ตายเลยเหรอพี่ กูจะรู้อะ
遅いね。
โอ้โชจิเนส สวย เวอร์ปิ้ว
天の村雲。
ปั๊บ ร่วง หัวตรึงแอบมาฟันข้างหลังอ่ะ สวย เอาเว้ยเอาเว้ย นี่เอาดิ เอามาว่ามาว่า ตุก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  โดน อย่าให้พี่เล่นแชงคูด อย่าให้พี่เล่นแชงคูด สวย เรียบร้อย <laughs> มันก็จะเอาพี่ลงเลยคนดูเป็นไงนะมึง เจอตัวตรึงเจอตัวตรึง ตัวตรึงมาเองในน้ำบอกเลย จะอยู่ด้วยกัน อยู่กับฉันตอนหลับตา เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ได้แล้วหนึ่งใบนะคนดูตรึงเปี้ยตรึงจัดเลย ในภารกิจเราอยู่ไหนวะ ปั๊บโอเคภารกิจเสริมนะท่านผู้ชมนะ ไป Come on baby นี่ เบม เป็นไงล่ะโหดจัดรัสเซียไนจีเรียโคลอมเบียออสเตรเลีย This I want you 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 ติ๊กกิ้งหนึ่งแน่หนูจืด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  มาเว้ยมาเว้ย เอาละคนดู ภารกิจไหนต่อตรงนี้ นี่ มา let's go ย้อนกลับมาก่อนครับ รับของ อันไหนต่อนี่อันหนึ่งโอเค Take it easy นี่ตึงเปรี้ยตึงจัด เปรี้ยหรือไง มีกี่ใบแล้ววะคนดู
覚悟はいいな。
โอเค มา ดูก่อนนะครับคนดูนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone เอ้ยไม่ใช่สำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย